ประเด็นเรื่องของ เอส ที ดี ระบาดเนี่ย ที่ตอนนี้กำลังเป็น Talk of the Town อ่ะ จริงๆแล้วอ่ะหมอว่ามันมีมาสักระยะแล้วแหละ เพราะว่าที่คลินิกอ่ะเจอเยอะขึ้นมาก ก็เจอในกลุ่มแบบอายุยังน้อยเนาะวัยรุ่นนักศึกษา ถามว่า เอ่อ โรคฮิตๆที่เจอบ่อยที่คลินิกอะนะ ก็ส่วนมากก็เป็นหนึ่งคือหูดหงอนไก่ เออ อันนี้ก็เจอพักหลังเจอเยอะมากเนาะ หูดหงอนไก่ เริมนะคะ หนองในเทียมอันเนี้ยเจอเยอะมาก แล้วก็ ซิฟิลิส อันเนี้ยจะพักหลังแอบเจอในคนท้องได้เยอะขึ้นเหมือนกัน ก็ค่อนข้างประหลาดใจเนาะ ก็เวลาเดี๋ยวนี้ คนไข้ก็รู้สึกว่าเขาดูแลตัวเองดีขึ้นนะคะ หมายถึงว่า อ่า ไม่มีอาการ แต่รู้ว่าตัวเองมีพฤติกรรมเสี่ยงก็มาขอคัดกรองแล้ว เลย ว่าถ้าจะเกิดการคัดกรองเนี่ย มาตรวจที่คลินิกหมอจะตรวจอะไรบ้างเนาะ ก็มีตั้งแต่เจาะเลือด อืม อันดับแรก เราสามารถดูได้ตั้งแต่ เอช ไอ วี ซิฟิลิส ไวรัสตับอักเสบ บี ไวรัสตับอักเสบ ซี ที่ เข้าข่ายว่าเป็นกลุ่ม เอส ที ดี อะนะ บางคนก็จะขอดูภูมิด้วยว่า เออ ไอที่ฉันฉีดวัคซีนไวรัสตับอักเสบ บี ไปตั้งแต่เด็กๆเนี่ย ภูมิมันยังเหลือไว้ป้องกันโรคไหม เพราะว่าถ้ามันภูมิมันน้อยอะ ก็สามารถฉีดวัคซีนกระตุ้นได้ ถัดมาก็จะเป็นกลุ่มการตรวจภายในเนาะ ก็ หมอจะเอาตกขาวไปส่งตรวจเลยว่า ตรงนั้นน่ะมันมีโรคอะไรบ้าง ก็จะได้แก่พวกกลุ่มหนองใน หนองในเทียมนะคะ พยาธิช่องคลอดเนาะ อ่า มันดูได้ไปถึงพวกเริมแผลริมอ่อน แล้วก็อื่นๆที่อาจจะเกิดติดเชื้อได้แต่ไม่จำเป็นต้องเป็น เอส ที ดี อย่างเช่นเชื้อราช่องคลอดหรือว่าแบคทีเรียนะคะ ก็สามารถตรวจได้จากตกขาว เดี๋ยวนี้ก็ทำได้ง่ายมาก ไม่ได้ต้องแบบรอมีอาการแล้วมาตรวจ เพราะว่าส่วนมากไม่มีอาการแต่ขึ้นเชื้อกันเยอะเหมือนกันนะคะ